อ้าวเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ลักแกง ก็ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องไปตะเวนลักแกงแล้วนะฮะได้กินข้าวแดงแทนย้ายที่นอนนะครับ สวย <laughs> ศาลสั่งจำคุกสองปีไม่รอลงอาญานะครับจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ เป็นการพิพากษาคดีปลอมใบสอดอสิบสามนะครับก็เรียบร้อยนะฮะศาลสั่งจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาไป ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องไปลักแกงใครเขากินแล้วนะครับได้อาหารสามมื้อสบายๆนะฮะผ้าขนหนูสองผืนถ้าจำไม่ผิดนะ นะฮะนอนที่แคบนิดนึงนะจิรัฏฐ์นะ วันนี้ที่เราคอยผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยหลายๆคนเนี่ยที่เจ็บแค้นกับคำพูดดูถูกเยียนหยามทหารหลายครั้งของนายจิรัฏฐ์นะฮะก็ได้ชำระล้างกันในวันนี้แล้วนะครับจำคุกสองปี ใบสอดอสี่สิบสามปลอมเป็นไงมีส้มไม่มีเทาแม่งดำเลย จำคุกสองปีอยากจะพูดย้ำหลายๆครั้งมากเลยจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ ถูกศาลสั่งจำคุกสองปีปลอมใบสอดอสี่สิบสามนะฮะใช้เอกสารปลอมติดคุกสองปีไม่รอลงอาญานะครับเมื่อได้รับทราบข่าวนี้แล้ว แชร์กันออกไปเยอะๆนะครับแชร์กันออกไปเยอะๆจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะครับ คือตอนนี้เนี่ยได้รับการประกันตัวเพราะว่าเป็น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 เอ่อศาลชั้นต้นนะฮะ ก็จริงๆลักษณะนี้ก็รอดยากนะครับรอดยากนะครับตอนนี้ประกันตัวแล้วก็ เขาบอกว่าฝ่ายโจทก์เนี่ยก็คืออัยการเนี่ยมีพยานที่เป็นเจ้าหน้าที่ทหารจำนวนหกปากขณะที่ฝ่ายจำเลยคือนายจิรัฏฐ์เนี่ยเป็นพยานเบิกความเพียงปากเดียว แล้วผมถามหน่อยนะ จะอุทธรณ์จะอุทธรณ์แนวไหน ผมว่าคงไม่ได้สู้ถึงฎีกานะผมว่าทางที่ดีนะคุณจิรัฏฐ์ คุณ สารภาพ นะฮะคุณสารภาพเนี่ย มันจะง่ายกว่าแล้วคุณอาจจะได้ โทษที่มันไม่ต้องเยอะมากศาลอาจจะให้ความเห็นความเห็นใจความร่วมมือรับสารภาพแต่ถ้าสู้นะ สู้ติดแน่แพ้ติดนานครับผม
ส้มและคนไทยฟังคลิปนี้ไว้
วันใดที่ทหารเสียชีวิต วันนั้นเขากลายเป็นวีรบุรุษบนโลงศพ วันใดที่ทหารพิการ เขากลายเป็นอดีตผู้กล้าท่ามกลางแผงลอตเตอรี่ วันใดที่ภาคใต้ไม่สงบ วันนั้นทุกคนคิดว่าทหารกินงบประเทศ วันใดที่ชาติสงบ ทหารถูกประณามว่าหายใจทิ้งนั่งกินภาษีแผ่นดิน วันใดที่ทหารยึดอำนาจไม่สำเร็จ วันนั้น ทหารกลายเป็นกบฏ วันใดที่ทหารยึดอำนาจสำเร็จ วันนั้นทหารเป็นเผด็จการ วันใดทหารขัดคำสั่ง วันนั้นทหาร โดนปลด วันใดทหารปกป้องตัวเองป้องกันภัยวันนั้นทหารติดคุกวันใดที่ทหารช่วยเหลือภัยวันนั้นมีข้อกล่าวหาวันใดที่ศาลโลก สั่งยกแผ่นดินให้เขมรวันนั้นสังคมชี้หน้าว่าเพราะมึงไม่ทำหน้าที่วันไหนล่ะที่ทหารไม่ผิด พอฝนแรงก็เรียกขานทหารกล้าพอน้ำมาทหารไทยไปช่วยเขา พายุพัดบ้านพังยังเป็นเราช่วยแบ่งเบาสารพัดมิขัดใจ อีกหน้าที่ตามชายแดนแสนลำบากทั้งเหนื่อยยากขัดสนยังทนไหวเพราะต้องการความอยาก เห็นเป็นคนไทยเพราะอยู่ใต้บารมีองค์ราชัน
ทหารเขาปกป้องชาติปกป้องแผ่นดินเพื่อให้เราได้กิน อยู่อย่างสุขสบาย ส่วนนักการเมือง พ่นน้ำลายสร้างวาทกรรมไปวันๆนะครับสร้างวาทกรรมให้สวยหรูไว้หลอกคนโง่ ใครเชื่อนักการเมืองแสดงว่าคุณพวกคุณโง่มาก นะครับโง่จริงๆโง่แบบบริสุทธิ์โง่แบบไม่มีวัวผสมอะนะครับ คุณต้องเอาสมองวิเคราะห์นักการเมืองเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อกอบโกยอำนาจพอมีอำนาจเสร็จปุ๊บมีงบประมาณเขาก็ ยักยอกงบประมาณ มันเป็นการทุกพรรคมันเป็นการทุกคน นะฮะไม่ว่าพรรคไหนก็ตาม เพราะว่าอะไรรู้ไหม สิ่งหนึ่งที่เขาต้องกอบโกยเพราะอะไรไหมเขาซื้อเสียงเข้ามาเขาเสียเงินไปแล้วเขาเข้ามาเขาต้องเอาเงินเขาคืน นี่เป็นอย่างที่หนึ่ง บางครั้งอะผมไม่อยากจะโทษนักการเมืองเท่าไหร่นะเพราะอะไรรู้ไหม ผมเคยสัมผัสกับการเมืองมาทั้งคนข้างตัวพ่อแม่พี่น้องผมเนี่ยเล่นการเมืองมานะครับต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ในการซื้อเสียงอะ นึกออกไหมขนาดเราไม่อยากจ่ายอะ ข้างบ้านยังถามว่าเบอร์นี้ให้เท่าไหร่เบอร์นั้นให้เท่าไหร่แล้วเราให้เท่าไหร่เนี่ย นักการเมืองเริ่มโกงอ่ะเพราะว่าพวกประชาชนเริ่มต้นจากประชาชน งานบวชงานแต่งงานศพงานเหี้ยหาเหี่ยวอะไรใส่ซองหมดไม่ใส่ซองก็โดนชาวบ้านด่า เนี่ย นักการเมืองเงินเดือนพูดตรงๆนะนักการเมืองเงินเดือนแสนกว่าบาทเนี่ยแม่งแทบจะไม่เหลือเลยนะเพราะฉะนั้นเขาต้องโกง เขาต้องซื้อเสียงเข้ามาแล้วเขาต้องโกงเยอะๆนี่คือสันดานของนักการเมือง จะโทษใครไม่ได้ก็คือโทษพวกประชาชนนี่แหละ เลือกตั้งครั้งต่อไปอ่ะ ผมอยากให้ประชาชนอ่ะ ใครมาซื้อเสียงคุณนะรับเลย แต่ไม่ต้องเลือกมัน รับเลยไม่ต้องเลือก นะครับดัดหลังมัน นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าพรรคไม่ซื้อเสียง แล้วจะดีนะ คุณไปดูนโยบายเขา นะครับ ไปดูไอ้พรรคล้มเจ้าล้มสถาบันไม่เอาชาติไม่เอาศาสนาไม่เอาพระมหากษัตริย์ไม่เอาทหารไม่เอาเหี้ยอะไรเลยเลยเนี่ย คุณก็พิจารณาว่ามันจะเอาอะไรแล้วจะเลือกมันไปทำไม นะครับเลือกไปก็หนักแผ่นดินพิจารณาแล้วกันว่าคือพรรคอะไรนะครับอยากจะบอกคนไทยว่า รักประเทศให้มากๆ
ยายช่อนี้ไม่เคยหยุดพักสักวันเลยนะและอีรายการก็เอาไปออกจังเลยเขาถามถามจนของขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมถามยายช่อเขาถามว่าพร้อมแล้วเหรอคนไทยอะที่จะไปรบอะรบยังไงและชนะเบ็ดเสร็จเบ็ดขาดจะเสียเท่าไหร่รบยังไงฮะแล้วมีคำตอบที่จะตอบกับชาวโลกเขาหรือยังฮะจะเสียท่าตอนที่ชนะจริงแต่เสียท่าที่ชาวโลกจะเอาข้ออะไรไปอ้างบาบาบาเยอะแยะมากมายอะไร อะไรของคุณคะ ข้อเท็จจริงค่ะไม่ใช่ข้ออ้างข้อเท็จจริงว่าคนไทยโดนขโมยสองพ่อลูกคุกคามนี่คือข้อเท็จจริงค่ะนะคะแล้วเราไทม์ไลน์เนี่ยมันมีกระทรวงการต่างประเทศเขาก็มีไทม์ไลน์อยู่นู่นน่ะแปดหมื่นริมแล้วนั่นน่ะกระดาษ เอ สี่ อ่ะฮะเฉพาะความกระล่อนปิ้นป้อนของขโมยสองพ่อลูกเนี่ยเรามี record ค่ะคุณน่ะพูดไม่ซ้ำจำไม่ได้นะคะออกมากี่รายการแล้วเออถ้าเก่งมากคุณก็ไปสิคะชายแดนน่ะจูงมือกันไปสิพวกที่ตกงานน่ะตกงานแล้วเครียดเหรอพรรคส้มตกงานแล้วเครียดเหรอฮะไปสิจูงมือกันไปสิฮะไปแจกขนมปังแซนด์วิชให้กับทหารก็ยังดีดีกว่ามานั่งเห่าอยู่ในรายการนะอย่ามาเยอะค่ะอย่ามาถามอย่ามาพูดมากอย่ามาสาดโคลนให้กับกองทัพเขาจะชนะเบ็ดเสร็จยังไงมันเป็นวิธีการยุทธศาสตร์ของเขาจำเป็นต้องเอาไปนั่งพูดในรายการกับคุณเหรอฮะไอรายการก็เรียกมาจังเลยอีพวกที่หมดอายุความไม่มีปัญญาจะลงสมัครแล้วก็มีเอามานั่งพูดไม่มีประโยชน์อีกเหรอคนพวกเนี้ยฮะในเมื่อมันโดนคดีซื้อส่งซื้อเสียงแม้แต่คุณนะหาประโยชน์ได้เหรอคุณโดนคดีตัดสิทธิ์ทางการเมืองเพราะหมิ่นสถาบันคุณคิดว่าคุณยังมีความงดงามที่จะพูดและให้ประชาชนในชาติคิดตามคุณได้เหรอคะคนโง่เท่านั้นแหละค่ะที่เชื่อพวกคุณค่ะ
คิดซิคิดซิคนไทยมีทหารไว้ทำไมถ้าไปรบผมก็คิดว่าพวกคุณไม่ชนะ เพราะตอนนี้เขาไม่รบกันเขาใช้เรือประมงและชาวประมงรบกัน ยกเลิกการเกณฑ์ทหารตัดงบประมาณทหารด้อยค่าทหารตัดแข้งตัดขาทหารผมรู้สึกกังวลเป็นอย่างยิ่งที่คนไทยมานิยมทหาร อีเตี้ยหลังม็อบก็โจมตีนักเรียนนายร้อยจปร และบางคนก็สร้างวาทกรรมประเทศไทยมีนายพลจนเยอะจนเกินไป นายพลไม่ได้จับฉลากมานั่นด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิของเขาประสบการณ์ของเขาเริ่มต้นตั้งแต่เป็นเด็กผ่านขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่เขาจึงได้เป็นนายพลเขาเรียกว่า อวยยศ ให้กำลังใจกำลังพล คือมันมีการเติบโตตามขั้นและ เด็กๆรุ่นหลังก็จะมีแรงบันดาลใจในการที่จะปกป้องชาติและอธิปไตยทหารมีคุณูปการมากกว่าส้มเน่าในประเทศไทยสสชลบุรีก็ออกมาโจมตีทหารตอนที่เขมรกับไทยรุกกันใหม่ๆลบไม่ทัน แล้วก็ไอ้ชั่วอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ฉะเชิงเทราล่าสุดก็ออกมาบอกว่า ปากท้องสำคัญกว่าแผ่นดินและก็บอกว่าทหารตุยไปประมาณยี่สิบสี่คนทหารเกณฑ์เสียชีวิตแล้วทหารชั้นผู้ใหญ่แล้วทหารอาชีพล่ะไปทำอะไร ล่าสุดไอ้ตาเหลือกก็ออกมาบอกว่าไม่ต้องซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เพราะการรบทุกวันนี้ไม่ต้องใช้รถถังไม่ต้องใช้ทหารราบตะลุมบอลกันแล้ว นี่คือร้อยเรียงคิดซิคิดซิคำว่าเซาะก่อนบ่อนทำลาย มันเกินจริงหรือเปล่า คุณยังจะให้ส้มเน่ามีอำนาจ เข้ามาแดกภาษีชาติอีกหรือคุณคนไทยทั้งหลายจะมีแผ่นดินอยู่ไม่เอ่ยเตรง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 